มาที่อีกหนึ่งภารกิจสำคัญนะคะที่ทางด้านของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรจะเป็นตัวเชื่อมในการกระชับความสัมพันธ์ โดยเฉพาะนะคะเอกอัครราชทูตจากฮังการีค่ะ ทางด้านของเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร หรือว่านางพรพิศเพชรเจริญค่ะ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็ได้ให้การรับรอง เอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทยในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งค่ะ นางพรพิศเพชรเจริญ เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้ให้การรับรองนาย Sandor Sipos เอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทย ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ โดยมีนางสาวสตรีจิต ไตรพิบูลสุข รองเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ร่วมให้การรับรอง ในการนี้นางพรพิศนางพรพิศเพชรเจริญได้กล่าวแสดงความยินดี และเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสต้อนรับนาย Sandor Sipos เอกอัครราชทูตฮังการีประจำประเทศไทย ซึ่งเอกอัครราชทูตก็ได้แสดงความขอบคุณที่ได้ให้การต้อนรับ โดยทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับการเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของรองประธานรัฐสภาฮังการีและคณะเมื่อช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็ยังมีความประทับใจให้แก่ฝ่ายฮังการีเป็นอย่างมาก และรัฐสภาฮังการีก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง หากประธานรัฐสภาจะเดินทางไปเยือนฮังการีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็จะเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างรัฐสภาของทั้งสองประเทศ ทางนี้ก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ในระดับสำนักงาน เอกอัครราชทูต ได้มีการแจ้งความประสงค์ในการเดินทางเยือนประเทศไทยของนายซัตเยอจี เลขาธิการรัฐสภาฮังการี และคณะระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรยินดีให้การต้อนรับ ทางนี้จากการหารือเบื้องต้นนะคะ ทางสำนักงานก็จะจัดให้เลขาธิการรัฐสภาฮังการีได้เข้าเยี่ยมคารวะบุคคลสำคัญของรัฐสภา และนำชมอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ตลอดจนอำนวยความสะดวกในการประสานไปยังหน่วยงานภายนอก ที่คณะประสงค์จะไปเยือน สำหรับรายละเอียดของการเยือนนั้นก็จะได้มีการประสานในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ
ช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะฮะคุณผู้ชมช่วงหน้ามีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องของการพิจารณา Entertainment Complex
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ได้มีการเลือกประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญแล้วนะฮะเดี๋ยวตามกันว่าใครนั่งประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญแล้วเวลาในการทำงานเนี่ยแหม
อืม ค่ะ
เปิดเผยแล้วนะฮะเดี๋ยวติดตามช่วงหน้านะครับคุณอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์คนนี้นะครับนั่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการนะครับช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับ
อา ค่ะ ค่ะ